ส่งสอนอได้ไหมตรงนี้
ได้ดิพี่ไปดิไปดิไปดิ
ทำไม
กลับบ้าน
ไปอะไรสอนอวะ
แล้วทำไมเบฟถึงอยากจะกลับไปสอนอจังเลยคะคือเบฟจะไม่อยู่เจ้าชู้ใช่ปะ
มาหาลุง
เบฟจะยังมีคนอื่นอยู่ใช่ไหมคะ
จะไม่ค่อย
รักจุ๊บมั่วเขาสิคะ
ร้องเพลงเพราะมาก
จุ๊บอ่ะ
ดีนะคะ
ผมเปเปอร์หลาน
ชื่ออะไรครับ คนขวาสุดชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อเก้งครับ
อ๋อเก้งเก้งโสด
โอ้เปลี่ยนเสียงด้วยยัดแค่เปลี่ยนเสียงด้วย
ครับสดครับ
โอ้โห
อยากมีหวานใจไหมคะ
ไอโต
เออ
เอาไงถ้าถ้าเจ้าหญิงเข้ามาเอาไงโตไหวไหม
ได้หมดเลยพี่
ได้หมดเลยครับ
ถ้าถ้าน้องเขาเอาเนี่ยนะ
ไม่ต้องยุ่ง
แต่แต่เจ้าหญิงบอกว่า
ฮะ
เจ้าหญิงบอกว่าอ่ะมีคนจริงใจไหมในโอเคโนะอะ
ว่าพอดีว่าช่วงนี้พี่ติดศึก
บีบีจำเว็บได้ไหมล่ะ
อย่ามาหยอดมั่วซั่วเออ
ติดกับตำรวจนะหาเรื่องตีตำรวจเรื่อย
อย่ามาหยอดมั่วซั่ว
บีจำเว็บได้ไหมคะ
ได้ปะ
เออ
ถ้าหยอดมั่วซั่ว
คน อื่นเขาเล่น story อ่ะเขาแบบ
เนี่ย
อืม
ได้ประสบการณ์
ๆมาสอนอครับใครใครไปส่งสอนอได้ไหมตรงนี้
ได้ดิพี่ไปดิไปดิไปดิ
ทำไม
กลับบ้านกลับ
ไปอะไรสอนอวะ
ไปทำไม
พี่โตมไปเจอสาวเหรอ
โทรไปโทรไปออกหมอเลยเหรอ
เฮ้ยผิดไม่ใช่ครับโทรไปโทรไป
ได้ได้ ได้
โทรไปเอาหมอเลยครับเพื่อพี่ตั๊ดหนูทำให้เออแป๊บนึงนะ
เอ อ
ตอนไปอ่ะตามไปด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เราจะไปไปเราจะแพ้
ไอ้เก้งเสียงแปลกเมื่อกี้อะเท่แม่ง
ได้อย่าลืมนะสัญญาแล้วนะ
โอ้ครับสวัสดีครับผมเก้งครับ
แล้วแล้วพี่โตไม่รับโทรศัพท์มันหมายความว่าอะไร
เขาไปขับรถเปล่าไปสอนอมา
เจอกันนะ
เบฟ
ครับ
เบฟไปทำอะไรสอนออ่ะ
เบฟ
อ่าเอาเอาพี่นิกกี้มาส่งค่ะ
แล้วทำไมเบฟถึงอยากจะกลับไปสอนอจังเลยครับ เสียงเบฟมันดูแบบมีพิรุธ
พี่นิกกี้เขามาธุระ
แล้วทำไมเบฟมันเบฟมีกิ๊กอยู่สอนอหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
หึ
ไปพี่ไปโอเคกลับแล้วค่ะ
พี่โต
ขา
ทำมันทำไม ไปตีแหวน
ไม่ที่แหวนอะไรเดี๋ยวกลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะใจเย็นนะคะ
ไปตีแหวน
ไม่มีแหวนแล้วค่ะเขาออกไปแล้วค่ะ
จะหนูจะให้มี
ไม่ใช่
เออบีแป๊บนึงขับรถก่อนจะถึงแล้วบีเดี๋ยวเดี๋ยวรีเดี๋ยวไม่ทันโอเค
อีกคนนึงอ่ะ ล็อกล็อกอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้ย
ผู้หญิง
เออ
ร้องเพลงภาษา
ชื่อไอ้นี่ไหม
ทะเลาะกับหมูแฮมด้วย
ทะเลาะกับหมู
เรื่องลุงอะ
มันมีพิรุธ
อ๋อ
มณีป่ะวันมณีป่ะ
หมอเก่า
ใช่ใช่อ่าอ่าชื่อชื่อ
หนึ่งแก๊งหนึ่งคน
ชื่อว่า
หายไป
เหมือนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ชื่ออะไรนะคิม หมอเก่าอ่ะไอ้นี่พี่ไม่ใช่คิมนี่ชื่อว่า
วันมณีป่ะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไปหาใครมา
ค่ะ
พี่นิกกี้ไปให้เอาข้าวให้ตำรวจมาค่ะ
คือคือคือเบฟจะไม่อยู่เจ้าชู้ใช่ปะ
มาหาลุงลุง
ไม่ไม่ใช่ลุงไม่ได้เจ้าชู้เลย
เบฟขอโอกาสเขาแล้วเบฟมาทำตัวแบบนี้หรอ
คือคือคือแก้แก้แก้ต่างให้น้องได้ แก้ต่างให้น้องได้เนี่ยพอดีว่าพี่พี่เอาไปพี่เอาข้าวไปให้
โอ้หนูยังมีไม้กอล์ฟขึ้น
จริงจริง
เลยค่ะ
แก้
แล้วทำไมทำไมถึงอยากจะไปนักหนาผู้หญิงคนไหนเบฟบอกมาเดี๋ยวนี้เลยเบฟโพสต์รูปคู่เขาลงเดี๋ยวนี้เลย ในติดเทรนด์น่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฟัง
ฟังก่อน
เออ
เบฟ
ใจนะ
ขา
เบฟจะยังมีคนอื่นอยู่ใช่ไหมคะ
จะไม่ค่อยได้เข้า
ไม่ได้มีค่ะยังไม่ได้มีใครเลย
เบฟมีเขาคนเดียวไม่ได้เหรอคะ
ครับครับครับว่า
นี่นี่
ที่ร้านจุ๊บโม่เขาสิคะ
ร้องเพลงเพราะมาก
จุ๊บอ่ะ
เคยเป็นหมอเก่าเคยรู้จักเปเปอร์
สวัสดีครับ
มันดีนะคะ
ผมเปเปอร์หลาน
ใช่
หลาน
หลานพี่พีทป่ะ
แต่ถ้ามีคนอื่นนี่มึงตายแน่
ไม่ได้มีค่ะพาเขาไปเฉยๆ
โพสต์ลงติดเทรนด์เดี๋ยวนี้เลย
ครับใช่
โอ้โหมันจะรีแล้ว
ทำไม มีสาวคนไหนอยู่หรือเปล่า
เจอกันเจอกันโอเคเจอกัน